เพราะวัสดุหลังคาไม่สามารถกันความร้อนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ เราจึงต้องใช้ฉนวนด้วย และคุณรู้ไหมครับว่าฉนวนที่เขานิยมใช้กันมีอะไรบ้าง มีคุณสมบัติอย่างไร วันนี้มาหาคำตอบไปด้วยกันครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
อย่างที่หนึ่งครับ ฉนวนไฟเบอร์กลาสหรือฉนวนใยแก้ว ฉนวนชนิดนี้ครับใช้ดีมากๆ ก็คือจะช่วยสะท้อนความร้อนออก และดูดซับความร้อนได้ด้วยครับ อย่างที่สองครับ ฉนวน PU โฟม เจ้าตัว PU โฟมนะครับจะถูกฉีดไว้ใต้หลังคานะครับ ช่วยลดเสียงได้ด้วยนะครับ ฉนวนชนิดนี้ลดความร้อน ลดการรั่วซึมได้ด้วย ติดไฟแต่ไม่ลามไฟครับ
ปัจจุบันจึงนิยมเป็น PU โฟมแบบนี้ ซึ่งอยู่ในประเทศไทยมาแล้วก็ที่นิยมกันหลักๆ ก็คือน่าจะ 3-4 ปีนี้แหละ PU โฟมแบบนี้เวลาฝนตกเสียงจะเบาลง เบาลงจริงๆนะครับ ต่างจากไม่ใส่แล้วก็ต่างจาก PE อย่างมากเบาลงจริง เป็นไงฮะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวฟังเสียงหน่อย ค่อยๆตกสบายๆชิวๆเนาะ
อย่างที่3ครับ ฉนวน PE โฟมครับ ฉนวนชนิดนี้ครับจะเป็นแผ่นจะถูกวางไว้ใต้แผ่นหลังคาเมทัลชีตนั่นเอง ก็นิยมใช้ในกลุ่มโรงงานต่างๆนะครับ เพราะต้องใช้เป็นจำนวนเยอะ เพราะว่าฉนวนชนิดนี้ราคาไม่แพงครับ และฉนวนอย่างที่4ที่ผมจะมาแนะนำก็คือฉนวนเยื่อกระดาษครับ เป็นฉนวนกันความร้อนและเป็นฉนวนกันเสียง เนื่องจากมีส่วนผสมหลักที่ทำจากเยื่อกระดาษรีไซเคิลและถูกนำมาแปรรูปโดยมีส่วนผสมของแร่ป้องกันแมลง ป้องกันเชื้อรา ป้องกันการลามของไฟ แต่ไม่ค่อยนิยมใช้กันมากนะครับ คุณสมบัติเยอะมากนะ อย่างที่3นะครับ และทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับ ก็เป็นฉนวนที่ยอดนิยมใช้กัน คุณใช้แบบไหนอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีแผนจะใช้แบบไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน และคุณอยู่กับผมครับ ปาร์ค ส.แสงทองการช่างครับ สวัสดีครับ